ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ค่ะ
มีคนที่เขาประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์บ้างไหมผมขอตัวอย่างหน่อย
โอ้เยอะมากค่ะนับไม่ถ้วนเลยนะคะแต่เอาแค่บุคคล2คนแล้วกันเนาะที่จะให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนคนแรกเลยนะคะคือบังฮาซันค่ะ
ครับ อ๋ออันนี้รู้จักครับเคยเห็นอยู่
บังฮาซันนะคะที่ทุกคนรู้จักนะคะแม่เราต้องได้กินกุ้ง
ครับ อ่าโอเค
พ่อเราต้องได้กินกุ้งจำได้ไหมคะ
โอเคครับผม
นั่นแหละค่ะนี่ก็คือบุคคลหนึ่งค่ะบุคคลที่คนไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเป็นบุคคลที่ไม่ได้เก่งอะไรในโลกออนไลน์เลย
ครับ ครับ
อายุเห็นไหมคะอายุไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นต้องเด็กหรืออะไรก็สามารถทำได้ขอแค่มีใจ
อืม ครับ
แล้วก็เข้าใจว่าออนไลน์คืออะไรแล้วก็มาเรียนรู้ศึกษาลงมือทำนะคะแค่นี้ก็ประสบความสำเร็จได้นะคะบอกแล้วออนไลน์ง่ายนิดเดียวค่ะคนสมัยนี้นะคะคือเขาไม่ได้ซื้อจากกันในเรื่องของว่าเป็นดาราหรือใครเขาชอบซื้อจากคนปกตินี่แหละค่ะคนสมัยนี้เขาก็เหมือนก็มีความรู้มากขึ้นเนาะไม่
อืม ครับ
เหมือนว่าเอ้ยถ้ากินแล้วจะสวยแบบดาราหรือหล่อแบบดาราคงไม่ใช่นะคะเขารู้สึกว่าถ้าคนธรรมดาบอกต่อนะคะว่ากินอันนี้ดีเจ้านี้อร่อยหรือคนนี้ซื้อแล้วมาใช้แล้วเห็นผลเขาก็ดีกว่าการที่ดารามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะนี่เพราะฉะนั้น
ครับ อืมครับผม
อันนี้การตลาดออนไลน์ง่ายมาก
ครับ
แล้วก็บุคคลที่2นะคะที่อยากจะนำเสนอนะคะอีกท่านหนึ่งเจ๊น้ำค่ะที่เขาบอกว่า F ไม่ F CF ไม่ F ให้ดู3วินาทีอะค่ะเคยจำได้ไหมคะคุณผู้ชมรู้จักไหมคะที่จะขายเสื้อช่วงนั้นขายเสื้อนะคะให้ดู3วิแล้วบอกเอาไม่เอาไม่เอาเก็บนะเขาไปให้ดูข้างหลังไม่ F F ไม่ F
อ๋อ 3 วิเลยเหรอครับ
อะ 3วิค่ะ
โอ้โห
จนตอนนี้นะคะโด่งดังมากนะคะโด่งดังแล้วก็หลังจากนั้นเจ๊น้ำก็เป็นที่รู้จักของทุกคนนะคะจากแค่ขายเสื้อธรรมดานะคะรับเสื้อจากประตูน้ำนะคะมาขายแต่ทุกวันนี้นะคะเจ๊น้ำก็กลายเป็นที่รักชื่นชอบของทุกคนทุกวันนี้ค่ะขายอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ ขายคนก็ซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ บอกเลยการตลาดออนไลน์ง่ายจริงๆค่ะ